สวัสดีครับเราก็พบเกม Genshin Impact เช่นเคยนะครับผมมาต่อในนิทานความฝันนะฮะในช่วงที่2นะก็มันจะยืนอยู่ตรงนี้นะผมเมื่อเรา ทำการทำ quest มาเนาะก็ให้เราแปลงร่างเป็น ตัวนี้ครับผมนะฮะเป็น ไดโนเสาร์นะครับผมก็ทำการกระโดดเข้าไปในเส้นแดงๆครับผมจะพาเราว่ายไปเรื่อยนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เรากดตรวจสอบนะผมเพื่อเรียกลมออกมานะก็ให้เราออกจากร่างไดโนเสาร์ก่อนนะครับผมเพื่อทำการบินไปฝั่งตรงข้ามนะ พอมาถึงจุดนี้ครับผมทำการอัดสลามให้หมดนะครับเพื่อสร้าง
具現化せよ。ちょっと立。
ทางลงให้เรานะครับผมเราก็จะลืมบินไปเก็บไอ้กล่องที่อยู่ตรงข้ามนะครับผมหรือยังไม่มาก็ได้ครับผมแล้วแต่นะฮะเพราะยังไงสักวันหนึ่งเราต้องเดินเคลียร์แมปแล้วเนาะแต่ถ้าเก็บไปก็ มันอยู่ในสายตาก็เลยไปเก็บนะฮะหากไม่เก็บก็ไม่เป็นไรนะ
受け取りなさい。私には無用の長物だ。
หลังจากเรามาถึงจุดนี้ใช่ไหมครับมันจะพาเราเข้าการคุยอยู่ช่วงหนึ่งเนาะก็ให้เรากดทำการเริ่มทดสอบนะฮะไอ้ทางนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมนะก็ทำการแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์นะครับผมกระโดดเข้าเส้นทางสายรุ้งนะฮะไอ้เนี่ยเส้นทางที่เรา เห็นนะครับผมนะมันก็จะพาเราว่ายไปเรื่อยนะครับให้เราทำการสะสม ไอ้ลูกบอลนะครับผมเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะเดี๋ยวจะถึงแล้วแหละ นะครับผมมันเป็นลูกแก้วพลังงานธาตุนะให้เราเก็บไปเรื่อยนะครับนะแล้วการที่เราว่ายน้ำแบบนี้เนี่ยมันจะมีการสลับรางด้วยนะครับ เมื่อเราเจอรางให้เรากด spacebar แล้วกดลูกศรนะครับผมสมมติมันเลี้ยวซ้ายกด spacebar ก็ออกไปทางซ้ายนะครับเนี่ยมันจะกระโดดข้ามไปข้ามมานะฮะ นะก็มีแค่นี้นะครับผมนะปล่อยมันเล่นไปเรื่อยแล้วแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเก็บลูกแก้วพลังงานไปเรื่อยนะครับ พอมาถึงจุดนี้ครับผมก็จะทำให้เราพาเราไปคุยใต้ต้นไม้เนาะแล้วให้เราสู้มอน3ตัวนะก็ทำการสู้มอนเสร็จครับผมที่เหลือก็มีแต่ช่วงคุยแล้วก็ จบ quest ครับผมไม่มีอะไรนะฮะก็ไม่ยาวนะครับผมก็ถือว่า
呪言チョック。
แบบช่วยรักษาสุขภาพผู้เล่นได้พอสมควรนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับผมฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะเป็นกำลังใจนะครับผมฝากคลิปต่อไปด้วย
裁きの雷、稲光、すなわち永遠なり。
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม